เก้าอี้มันไม่วางขี้เหร่เลยวะ ฮะ
สวัสดีครับ อั้นอาหารบ้านๆวันนี้นี่วันนี้สัตว์ปีก <laughs> ไก่ทอด ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอด ถ้ามีข้าวเหนียวแล้ว ไม่มีข้าวเหนียว สวย
ข้าวเหนียวก็ไหนล่ะฝนตกออกจากบ้านได้กัน
แล้วก็ นี่ กากหมูอีกแล้วครับท่าน กากหมูกากหมู
กินกับน้ำพริก
เนี่ย อันนี้น้ำพริก
พริกปลาสด
พิเศษเลยเนี่ย
พริกปลาสด
ต้มปลาใส่เป็นชิ้นเลยนะน้ำพริก แถวบ้านเรียกป่นปลา
ป่นปลาสดไง
ป่นปลาป่นปลานั่นแหละนะ แล้วก็
ต้มไก่
ต้มยำไก่ร้อนๆ เนี่ยควันขึ้นเลย ต้มยำไก่ร้อนๆเลยร้อนๆ มีผักกินกับน้ำพริก มีทั้งมะระ
วันนี้ไม่มีผักฝนตก
ผักชีต้นหอมผักชี มะเขือเหลือลูกเดียวแล้วก็หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่
มันไม่มี
ไม่มีผักวันนี้ผักมีแค่เนี้ย
ฝนตก ฝนตก
ไปตลาดไม่ได้ แล้วแม่ค้าก็ไม่มา รถพุ่มพวงไม่มา เหลืออยู่แค่นี้แล้ววันนี้ สงสัยแม่ค้าไปหาปลาอยู่น้ำท่วมปากธงชัย
<laughs> มาไม่ได้ดิ
ไปหาปลาหวานแหหาปลามาขายด้วย เริ่มเลยแล้วกัน วันนี้ก็
ไม่กินเยอะแท้ ไม่
แก้เมื่อยรู้สึกเมื่อยมากเลยวันนี้
แก้
ปวดมากเลยปวดขา
เปิดอะไรยะ
อันนี้ยาพิเศษกินแล้วนอนหลับสบาย
ใช่ปวดขาปวดขามากปวดเข่าเข่าบวมข้าง กากหมู ป่นปลา เข้ากันเข้ากัน อร่อยอร่อย ลองต้มไก่ ซดน้ำต้มไก่ แซ่บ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  ต้มไก่ร้อนๆมะระจีน ไม่ใช่มะระขี้นกนะมะระจีน ไม่ค่อยขม
รักคนเก่ง
เขาบอกต่อต้านมะเร็งมะระขี้นก แต่อันนี้เป็นมะระจีนสรรพคุณคล้ายๆกันเหมือนกันด้วยมั้ง หิวยัง
อืม
ดูแล้วหิวยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
<laughs> เรากินแล้ว
หืมว่า
กินไปแล้ว
แล้วบอกน้ำพริกอร่อย อิ่มแล้วกินกับอะไร
ไก่ทอดแล้วต้มไก่
กินกับไก่ทอด
เนี่ยมาทำงานครึ่งวัน
อ๋อทำไมอ่ะ
เอาผลไม้มาไม่ทันมีผลไม้ขาย
เนาะ
หมด แล้วก็เฒ่าแก่เข้าไปเมื่อคืนตอนที่ยังอยู่กับรถไง
ฝนมาตกที่ไหนก็ฝนตกนะน้ำท่วมทาง
มาไม่ได้มาไม่ทัน
ตลาดก็ของขาด
มาไม่ทัน
ขายของไม่ได้
ก็ส่งของทางเรือส่งของทางเรือ
กระทบไปทั่ว
น้ำน่ะมาถึงหน้าร้านในนิวเลยอ่ะ
และยังไงขอฝากช่องด้วยนะครับ อั้น อาหารบ้านๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ